เอ่อก่อนอื่นนะครับ ต้องขอสวัสดี เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมแท้ยันเงาเนาะอันนี้เป็นนามปากกาของผมเนาะอ่าอย่างที่บอกนะครับ ผมก็ยังย้ำเสมอนะครับ ผมไม่ใช่เซียนพระ ผมไม่ได้มีอะไรแอนตี้กับเซียนพระนะครับ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเนาะแต่ว่าคือที่ผมไม่ใช้คำว่าเซียนพระ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ เกี่ยวกับประวัติพวกหลวงพ่ออะไรเงี้ยเออ ผมไม่มีความรู้ความชำนาญด้านนั้น แต่ว่าในสิ่งที่ผมมีความรู้ความชำนาญนะครับ ก็คือผม ตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ได้เรียนกับท่านอาจารย์หม่อมนะครับเออท่านเป็นพวกนักโบราณคดีอะไรเงี้ย แล้วก็ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผมเกี่ยวกับพวกวัตถุโบราณต่างๆนะครับ ศิลปะวัตถุโบราณต่างๆนะครับ ว่าอันไหนเก่าไม่เก่าอะไรเงี้ยเออ ผมดันไปถามถูกจุดนะครับเออคราวนี้ผมก็ พอได้วิชามาเนาะเออนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มันเป็นบวกกับความหลงไหลด้วยครับเออขออนุญาตใช้ เอ่อขออนุญาต เอ่อเรียกตัวเองว่านักศิลปะโบราณวัตถุละกันเนาะ เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้ผมอะ เอ่อตื่นไปแต่เช้าแล้วล่ะครับตื่นตั้งแต่ตีสามกว่า แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยประมาณตีห้ากว่าครับ พาแม่ไปตลาดมาเมื่อเช้า ไปเดินตรงหน้าถนนนะครับ เออแล้วก็ไปเดินเข้าไปเดินในตลาดด้วยวันนี้ อ่า แล้วก็ กลับมาส่งแม่เนาะที่บ้านคราวนี้ผมเห็นว่าเออเวลามันเหลือเนาะวันนี้วันอาทิตย์เห็นเพื่อนๆหยุดผมก็เลยออกไป ถ่ายวิดีโอข้างหน้าปากซอยมาให้ดู ขนาดวันอาทิตย์นะโหคนเยอะมากอันนี้ผมมามาถ่ายซ่อมด้วยครับเออ ก็เลยออกมาอธิบายก่อนนะครับเออนะ เอ้ยเพื่อนๆสนุกแนะนำต้องดูนะเพื่อนๆโอเคขอให้ทุกคน enjoy นะครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะไม่มีอะไรซีเรียสกันเนาะเออเราไม่มีดราม่ามีอะไรนะครับเพราะว่าทุกคนหาเช้ากินค่ำเนาะเราต้องเข้าใจทุกคนนะครับเราจะไม่ เอ่อวิจารณ์อะไรใครที่ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ขอให้ทุกคนได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับ โอเคถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เออเพื่อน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 ๆเห็นถนนเพชรเกษมมันไหมเห็นเนาะ เออตรงนี้มีของใส่บาตรเห็นปะ ดูดิ ไข่ ไม่รู้นะว่าราคาตลาดกลางเท่าไหร่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะถูกนะ ราคา เออ บางทีชาวสวนเขาเอามาขายอะไรเงี้ย เออ เห็นเห็นบ้านเจริญเจริญแบบเนี้ย ยังมีบางส่วนเป็นสวนอยู่เหมือนกันนะ บางคนก็ไม่ยอมขายที่อะไรเงี้ย คุณรู้ป่ะ ร้านนี้เออ ขายของชีพระทุกอย่างอะ ร้านเนี้ยตั้งแต่สมัยผมเด็ก ดู เห็นปะ ของใส่บาตรพวกคุณ เห็นปะ นี่ ร้านนี้ร้านตั้งแต่สมัยผมเด็กนู่น เออหมูหมูปิ้งอ่ะไม้ห้าบาทอ่ะ คุณดูดิ ร้านนี้ก็เก่าร้านเนี้ย อืมดู เห็นเปล่า ข้าวหลามเอ้ย บอกเลยนะใครมานครปฐมนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มากินข้าวหลามนครปฐมนะ คุณน่ะมาไม่ถึงนครปฐมผมบอกเลยนะ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เห็นสาวงามนครปฐมนะแปลว่าคุณมาไม่ถึงเหมือนกัน เฮ้ยที่บ้านนะผู้หญิงสวยเยอะ ต้องแนะนำนะครับต้องแนะนำที่บอกว่าผู้หญิงสวยเยอะนี่ต้องสาวนครปฐมเท่านั้นนะครับ แบบคนพื้นเพนะอืม แต่ว่าคนมาอยู่ก็โอเคอยู่ใช่ปะ สวยไปคนละแบบใช่ปะ คนเรา ใช่ไหม แล้วแต่สไตล์ เห็นปะของถูกไหม ของถูกเนาะ ดูดิ อันนี้น้องเขา เมื่อวานนี้ตอนเย็นจำได้ปะเออนี่น้องเขามาอีกแล้ว ของขายดูดิ ทอดวางบนใบตองอ่ะคุณ เห็นปะน่ากินนะ เออ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ปนกันได้ ดูดู เออ เนี่ยมันยังเช้าอยู่มันยังสดเห็นปะทุกอย่างมันยังเฟรชหมดเนาะ เห็นปะดูดิ ข้างในอันนี้เป็นตลาดเก่านะครับเราเรียกตลาดเก่า อ่า นี่ข้างหน้าอันนี้ข้างหน้านะ นี่ร้านดอกไม้เมื่อวานจำได้ปะมีร้านน้ำด้วยเห็นปะ ร้านน้ำเขาเปิดตอนเช้าเนาะ เห็นไหม เห็นกันไหม โอ้โห เนาะ มีร้านเสื้อผ้าด้วยเจ็ดสิบบาทเห็นปะ เออ ร้านดอกไม้ร้านดอกไม้เปิดทั้งวันทั้งคืนนะมั้ง เขาน่าจะเปลี่ยนกะกันอ่ะอันนี้ขอทานนะครับอ๋อ donation money เนาะ อันนั้น นี่สามสิบบาทยี่สิบบาทดูดิ สามสิบบาทยี่สิบบาทเฮ้ยคุณภาพเสื้อโอเคนะ เออผ้านุ่มอ่ะ เออ บาจางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาซื้อบาจางร้านเนี้ย <laughs> เออ บาจางนี่ถูกอ่ะลูกก็ยี่สิบห้าบาทเห็นปะนี่ อันนี้สามพันการแว่น เนาะ เออเมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่าตอนเด็กๆอะผมใส่ตาสั้นนะผมมาตัดแว่นที่เนี่ยแหละ นี่อันนี้ซาลาเปาขนมจีบ อ่าแบกกระดินแบกกระดิน อืมดู ปางโก เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้ผมพามาหาเพื่อนเก่าด้วยเพื่อนเก่าขายแกงเมื่อเช้าเนี้ยผมพามาเอ่อพาแม่มาตลาดแล้วรอบหนึ่งนะครับ พาแม่มาตลาดแล้วรอบหนึ่ง กลับไปแล้วรอบหนึ่งเบอร์ผมมากันตั้งแต่ตีห้ากว่านะครับ เออพาแม่มาช้อปปิ้ง ที่เนี่ยแหละ ของมันถูกคุณ ของมันถูก เห็นปะ ดูดิมีเสื้อผ้าก็มี เนี่ย เห็นปะของถูกไหม ดูดิ เห็นปะ เห็นปะ ของถูกไหมอันนี้ร้านเพื่อนแนะนำ ร้านเพื่อนอันเนี้ย นี่ร้านข้าวแกงแม่วิไลนี่ นี่เพื่อนเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็ก วันก่อนเนี้ยผมมาอัดวิดีโอแล้วทีนึง แล้วก็กลับไปปรากฏว่าวิดีโอไม่อัดเออ วันนี้ผมมาอัดซ้ำนะครับเออดูเห็นปะน่ากินมากนี่ร้านเพื่อนเอง เล่นมาตั้งแต่สมัยนี้เด็กใช่ปะพ่อค้าใช่ไหม เออ วิ่งเล่นด้วยกันมานะครับอืมเห็นปะ เออกระจายรายได้กันเนาะ เห็นไหมน้ำร้านน้ำมีด้วย เออร้านลอตเตอรี่ก็มี ทุกอย่างอ่ะคุณ เห็นปะ อ่า อันนี้อันนี้ที่บอกเมื่อวานนี้ร้านแม่เพื่อนร้านแม่เพื่อนสวัสดีครับนะจุนสวัสดีครับ แต่ก่อนเลี้ยงผมมาคนเนี้ยผมบอกเลยแต่ก่อนเนี้ยผมวิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ย เออแกเลี้ยงผมมาเนี่ย คนเนี้ยแม่โชคอ่ะ เออโชคเพื่อนผมอ่ะคนนั้นอ่ะชื่อโชคนะเป็นผู้ชายอันเนี้ยแม่เขาเออ เล่น แกดีแกใจดีเออแต่ก่อนนี้แกขายหมูย่างหมูปิ้งอะไรเงี้ย โอเคเราเราไปดูกันต่อเนาะ เออเนี่ยเนี่ยแต่ก่อนเนี้ยผมขายผ้าตรงเนี้ยแหละ เออแล้วก็ตอนหลังแม่ไม่อยู่ก็ต้องมาขายน้ำขายก๋วยจั๊บอะไรเงี้ยเออผมเคยมานะ เนี่ยตรงเนี้ยผมโตมาแถวนี้เลยอ่ะคุณรู้ปะ ข้างถนนเพชรเกษมเนี่ย ที่วิ่งเล่นผมนะแถวเนี้ย นี่ร้านเพื่อนที่เมื่อคืนบอก ที่เมื่อวานเนี้ยผมบอกจำได้ปะ ร้านไทยเพชรแต่ว่าเป็นไทยเพชรเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแต่ก่อนร้านเนี้ย โตมาแถวนี้ดูร้านเสื้อผ้าเยอะเนาะ เออ เผื่อใครอยากมาเดินนะครับของมันถูกคุณ นครปฐม เนี่ย อีกเอ่อขับมอไซค์ไปอีกไม่เท่าไหร่ก็กรุงเทพแล้วนะครับอันนี้มันเป็นชาน มันมันเจริญขนาดนี้เพราะว่า เอ่อมันเป็นชานเมืองครับ ชานเมืองกรุงเทพชานเมืองนครปฐมติดกันนะครับบริเวณเนี้ย เจริญมากครับ โหที่ดินโคตรแพงเลยอ่ะคุณรู้ปะ โคตรแพงบอกเลยนะ ที่ดินที่บ้านเนี่ย นี่ร้านน้ำเห็นปะ ยาวนะ นะใช่ปะตลาดอ่ะ นี่อันนี้ร้านยี่สิบบาทไหม เออ แล้วก็นี่เมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่าไทยเพชร ไทยเพชรข้าวขาหมูเคยอยู่ตรงเนี้ยเออเนี่ยแหละ วันนี้เราเดินกลับมาซ้ำเราเดินไปดูอีกหน่อยเนาะเออจะหมดแล้วเนี่ย นี่โฆษณาเขาหน่อยเป็นนมจีบนมจีบ นมจีบมีดารามากินด้วยนะ มีดารามากินด้วยนะ นมจีบ เห็นปะ เออ <laughs> ครับ เห็นปะ เมื่อวานนี้ผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาซื้อพริกให้แม่ร้านนั้นนะร้านเนี้ยร้านแรกเลย เออมาซื้อพริกแม่บอก แม่บอกว่า เอ่อให้ซื้อพริกจินดาผมก็ไม่รู้จักจินดาเนาะ แม่บอกไม่รู้ใช่เปล่าไม่รู้ <laughs> อ้าว แล้วบอกให้ผมซื้อเนาะ เออ แม่บอกให้ผมซื้อแม่ยังไม่รู้เลยว่าใช่พริกจินดาหรือเปล่า เอองง พริกนี่มีหลายพริกเนาะมีหลายพันเนาะ นี่ของเขาเห็นไหมริมทางเนาะแบบนี้เขาเรียกแบกกระดินครับเออ ของถูกเป็นแบบพวกของชาวสวนชาวไร่มานะครับ เออ ของมันเลยถูกไง มัดละสิบบาท นี่ร้านหมอฟันแต่ก่อนนี้ที่ผมบอกว่าผม เด็กๆเนี่ยมาถอนฟันที่เนี่ยแหละมันร้องจากที่เนี่ย <laughs> หมอฟันนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะคุณรู้ป่ะสมัยเด็กๆอ่ะ ผมอะโอ้โห ดูดูครับ อ่าไอ้ ร้านโชคร้านโชคร้านเพื่อนโชค ร้านนี้แม่เอ้ยร้านนี้อร่อยเอ่อข้าวโพดต้ม ข้าวโพดต้มข้าวโพดนึ่งไม่รู้นะ เออนิ่มอร่อยเนี่ย เออมาจากทางไกลเลยอร่อยเมื่อเช้านี้แม่ผมให้มาซื้อสามถุง บอกเอานิ่มๆนะครับข้าวโพดข้าวเหนียว อร่อยแนะนำ เห็นปะ มีร้านหมูปิ้งร้านหมูย่างเห็นปะไก่ก็มี เห็นไหมดูดิ เห็นไหม ข้าวเม่าข้าวเม่าคุณเรียกข้าวเม่าปะแบบเนี้ยเขาเรียกข้าวเม่า เนี่ยดูเห็นไหมทอดเสร็จใหม่ๆเลยอ่ะคุณ โหเดี๋ยวผมต้องเดินกลับมาแล้วน้ำลายไหลเลย เอ่อต้องเดินกลับมากินข้าวกินปลา หาอะไรไปกินดูดิ โอ้โห ของถูกอะแล้วน่ากินเลยอะคุณ เนาะ ใช่ไหม ต้องเดินกลับมาดูแล้วเนี่ย แต่ผมเล็งไว้แล้วแหละเล็งบะจ่างไว้แล้ว บะจ่างแน่นอนผมต้องเดินกลับมาซื้อเนี่ยบะจ่าง ร้านเนี่ย เออ ข้าวหมูข้าวหมูแดงข้าวเลือดหมูคุณเห็นปะข้างในอ่ะ เนี่ยร้านเนี้ยตั้งแต่ผมยังเด็กนะ เออ เห็นปะ ห้าบาทมีอ่ะ ของห้าบาทมี <laughs> ห้าบาทสิบบาท ร้านเนี้ย เห็นปะ เออ นี่เดี๋ยวพาพาดูของนะ วันนี้ไม่รู้เขามาหรือเปล่านะ ร้านห้าบาทเหมือนกัน นี่ครับนี่น้าฝนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาถ่ายวิดีโอ ทำ YouTube ทำ TikTok อะไรเงี้ยเออ เห็นปะ เห็นปะ เออร้านขนมไม่มามั้งน่าจะไม่มาร้านขนมอ่ะ ข้าวหลามข้าวหลามเอออาจจะมาซื้อข้าวหลามหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์คืนวันนี้วันอาทิตย์ต้องมารับ
เออ ไม่รู้ว่าข้าวหลามแพงหรือเปล่าแต่ข้าวหลามอร่อย นี่หมูปิ้งแน่นอนผมต้องกลับมาซื้อ นะครับ อืมร้านขนมเบื้องร้านขนมเบื้อง นี่ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้ก็ก็เก่าผมบอกเลยว่าอร่อยนะ ร้านเนี้ย น้ำซุปอะโอเคเลยอะ สมัยเด็กๆเอ่อตอนเช้าผมก็มานั่งกินเหมือนกันบางทีอะ เออ เห็นไหม ของใส่บาตรก็มีของทำบุญก็มีของซื้อไปกินก็มีเนาะอันนี้เป็นป้อมตำรวจนะครับอย่างที่บอก มีตำรวจอุ่นใจนะครับ อุ่นใจข้างเคียงประชาชนนะครับ อืม โอ้วันนี้ร้านขายของถูกไม่มาที่จริงจะมีเนาะเมื่อวานนี้เราเจอรถเข็นตรงเนี้ย ที่บอกว่าห้าบาทสิบบาทอ่ะใช่ปะ เออวันนี้เขาไม่มา แล้วก็ตรงนู้นเป็นบิ๊กซีนะครับ ตอนนี้ผมเดินกลับมาที่รถเออเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเนี่ยนะหมู่บ้านตอนช่วงเช้าเอออยากให้เห็นว่าของขายเยอะแล้วของถูกด้วยถ้างั้นเดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปเดินเลือกซื้อของนะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าปากซอยหมู่บ้านแล้วนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับขอให้ทุกคนนะครับได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับ เจริญยิ่งขึ้นไปทั้งในทางโลกและเจริญยิ่งขึ้นไปทั้งในทางธรรมเช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นโบนัสนะครับ สำหรับคนที่ยังดูอยู่นะครับ เออ อันเนี้ยเป็นของที่ผมแบบซื้อมาเยอะมาก เยอะมากวันเนี้ย เออ โอ้โห โดนละลายซับเลยเห็นปะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะ เออ เราก็ กระจายรายได้กันเนาะ ใช่ปะ เออ เนี่ย แถวบ้าน โอเค เพื่อนๆ แค่นี้แหละ ตัดจบเลย